คราวนี้ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปตอนนี้เราก็มีแบบฆ่าเชื้อด้วยความร้อนนมแล้วก็การหมักดอง
อ่า
เนาะก็เป็นการแปรรูปอีกรูปแบบหนึ่งคราวนี้ความร้อนที่ใช้ความร้อนในการแปรรูปอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า แปรรูปเนื้อสัตว์อ๋ออ่า
ทุกบ้านมี ทุกบ้านชอบรับประทานชอบซื้อมาปลากระป๋องปลากระป๋องก็เป็นการฆ่าเชื้อประเภทหนึ่งเหมือนกันนะคะคราวนี้ปลากระป๋องเนี่ยส่วนใหญ่คนคิดว่าฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเอามาวางไว้เฉยๆเลย
ใช่ปลากระป๋อง อ่า
บางทีนะคะเนี่ยค่ะ
อ่า
ไปเจอมากระป๋อง้เกิด
โอ ขึ้นสนิม
สนิม
อ๋อ
ซึ่งกระป๋องเกิดสนิมเนี่ยค่ะก็
อ่า
ถ้าเป็นแม่แม่ทานไหมคะ
ก็จะดูว่ามันเอ๊ะสนิมนิดหน่อยมันก็น่าจะทานได้มั้งเนี่ยคงจะไม่เป็นอะไรอ่า
เหรอคะ เนาะเรามองข้างนอกเราคิดว่ามันเกิดข้างนอกใช่ไหมคะ
เออเออใช่เกิดข้างนอก แล้วอาจารย์เปรี้ยวว่ายังไงว่าถ้าแบบนี้เราสมควรจะทานไหม
ถ้าแบบนี้เปรี้ยวแนะนำว่าอย่าเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วกระป๋องที่ทำที่สำหรับอาหารกระป๋องมันเคลือบสารคราวนี้ถ้าเป็นสนิมเนี่ยเราไม่รู้ว่าเนื้อในมันเป็นด้วยหรือเปล่าโดยเฉพาะอันนี้กระป๋องยังดีนะคะที่เป็นกระป๋องยังดีแต่บางทีเราไปเจอกระป๋องบุบ
อืม อ่า ใช่ อ๋อ
ซึ่งกระป๋องบุบเกิดจากแรงกระแทกมันอาจจะทำให้สารที่เคลือบอยู่ข้างในอะค่ะกระเทาะออก
ก็ท่อออกอ๋อ
พอกระเทาะออกปุ๊บอาหารกระป๋องมีความเป็นกรด
อ่า
ค่ะเพราะแล้วก็มีน้ำอยู่พอมาสัมผัส
อ่า อ๋อมันก็จะกัดก่อนอ๋อ
มันก็เป็นสนิมด้านในใช่ค่ะค่ะ
อ่า
ไม่ควรนะคะแม่ถึง
อ๋ออืม
ไม่ต้องประหยัด
อืม
ทิ้งเลยดีกว่า
ก็เสียดาย
ไม่ต้องค่ะเนาะ10
อืม
กว่าบาทแต่สุขภาพ
เออซื้อมาก็เสียดายของ
<laughs> นะคะคราวนี้อันนี้ มันกำลังฮิตมากเลยแล้วแพงมากด้วยเนี่ยค่ะแม่
เออไหนอะไรอ่ะเปรี้ยวดูสิโอ้
เคยเห็นไหมคะ
เออโอ้ทำรูปสวยงามมากเออ
สวยเนาะ สวยเนาะ
แล้วมันเป็นยังไงไอเนี้ยผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในเนี้ยโป่งๆเนี่ยเออ
อันเนี้ยโป่ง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 ใช่ไหมคะ เนี่ยเขย่าดูเหมือนจะมีไม่กี่ชิ้นเนาะ
อ่า
แต่แพงมากนะคะ
เออ
เขาใช้เทคโนโลยีการทำแห้งการแปรรูปแบบ freeze dry ก็คือการทำแห้งแบบแช่เยือกแข็ง
อ๋อ
การทำแห้งแบบแช่เยือกแข็งเนี่ย
อ๋อ
มันดีตรงที่ว่าสารอาหารอยู่
ครบถ้วน
แทบจะ ครบถ้วนเหมือนเดิมเนื่องจากว่าเขาจะเอาแบบทุเรียนเนี่ยยกตัวอย่างทุเรียนนะคะทุเรียนชิ้นหนาเนี่ย
อ๋อ อืม อ่า
ชิ้นหนาเนี่ยสามารถที่จะทำให้มันยังหนาได้ปกติถ้าเราไปทำแห้งเราต้องบางๆหั่นบางๆใช่ไหมคะ
อ่า บางอ่าใช่เพื่อ
ความร้อนจะได้ถึง
ได้ถึง
ค่ะก็คือเขาก็ใช้เทคโนโลยีหนึ่งซึ่งแบบว่าเป็นการเอาไปแช่ที่อุณหภูมิติดลบ
อ่า อ
จนืแข็งจนน้ำกลายเป็นน้ำแข็งแล้วหลังจากนั้นก็จะทำการ
ม อ่า อ่า
ทำน้ำแข็งเนี่ยให้กลายเป็นไอเขาเรียกว่า freeze dry
ไออ๋อ อ่า
ถุงอย่างเงี้ยค่ะแม่อยากลองเห็นไหม
เป็นการระเหยอะไรด้วยหรือเปล่าระเหย่น้ำด้วยใช่ไหม
ใช ระเหยน้ำออกก็เป็นการทำแห้งแปรรูปอย่างหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ เออไหนเอามาดูซิว่ามันเป็นยังไงจะอร่อยไหม
นะคะ
อ่า
อยากเห็นเหมือนกันค่ะว่าชิ้นอย่างนี้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไงนะคะ
อ่า อ่าเอาไปทาน อ่า อ่าก็แม่อยากเห็นอยู่ว่าเป็นยังไงบ้างมันถึงแพงจัง
ค่ะ หาซื้อค่อนข้างยากด้วยค่ะ
โอ้โอ้ใส่ถุง
โอ้ double เลย
หลายชั้นด้วย โอ้
ถุงโป่งๆข้างในด้วย
โอ้อ้าวแบบนี้ก็ต้องเติมอากาศด้วยใช่ไหม
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะแต่อากาศที่เติมลงไปไม่ใช่ออกซิเจนหรืออากาศทั่วไปนะคะอากาศข้างในเนี้ยค่ะมันจะเป็นไนโตรเจนเพราะว่าไนโตรเจนเนี้ยค่ะจะเป็นอากาศที่เป็นก๊าซเฉื่อยก๊าซเฉื่อยคือก๊าซที่ไม่ทำปฏิกิริยากับ
อ๋อ อืม อืมอืม อ่า
อะไรเพราะว่าข้างในเนี้ยทุเรียนเรารู้อยู่เนาะไขมันสูง
อ่า ใช่อ่า
ไขมันสูงถ้าเกิดมีก๊าซออกซิเจน
แล้วมันมีน้ำน้ำก็เยอะด้วยอืม
ใช่ คราวนี้มันก็จะเกิดไอ้นี้การเหม็นหืนได้ง่าย
อืม อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าเนื้อสัมผัสจะเป็นยังไงนะคะ
เออ อ๋อเออแล้วมันทำให้เนื้อไม่นิ่มด้วยเนาะ
ค่ะ
เออ
มันจะเหมือนเราตากแห้งไหมเนาะลองดูนะคะ
เออดูสิ ของเราตากแห้งเราต้องทำเป็นบางๆนะ
ใช่ไหมคะ
เออ
พออันนี้ชิ้นหนา
โอ้อันนี้ชิ้นหนาใหญ่ อืมกลิ่นหอมเหมือนทุเรียนสดเลย
กลิ่นเหมื อนเนาะ
เออ
อันนี้ค่ะค่อนข้างที่จะเก็บได้ดี
แล้วเนื้อสัมผัสก็ดูเออเนื้อสัมผัสก็ดูดี
ลอง
ลองชิมเนาะ
ค่ะ
อุ้ยแข็งอีกต่างหาก อืม กรอบ
กรอบ
อืมแล้วก็ รสหวานก็มีรสมันก็ยังมีอยู่แล้วไม่มีการเหม็นหืนเลย
ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ค่ะ อันนี้มันก็เป็นการทำแห้งแบบแช่เยือกแข็งแล้วก็การบรรจุเขาก็บรรจุด้วยก๊าซเฉื่อย
อร่อยยังอร่อยอยู่ อืม
เพื่อที่จะเป็นการ รักษาคุณค่าอีกอย่างหนึ่งไม่ให้เกิดปฏิกิริยาการเหม็นหืนนะคะ
อืม
คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราซื้อมารับประทานแน่นอนปลอดภัยจากเชื้อจุลินทรีย์เพราะอันเนี้ยไม่มี
อืม อ่า
เชื้อจุลินทรีย์ไม่เติบโตแล้วเติบโตไม่ได้เพราะน้ำมันหมด
อ่าตายหมด น้ำมันหมดอ่า
แล้วไม่มีน้ำในการที่จะให้เชื้อจุลินทรีย์เจริญเติบโตเพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยหนึ่งอะค่ะที่ทำให้เชื้อเป็นปัจจัยหลักเลยก็ว่าได้ที่ทำให้เชื้อจุลินทรีย์โตเร็ว
อ่า อ่า อืม อืม โตเร็วอ๋ออ่าถ้ามีความชื้นอยู่ในนี้ใช่ไหม
ค่ะโตเร็วเพราะฉะนั้น ใช่
อ่าแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราเปิดถุงแล้วเราทานไม่หมดทำยังไงอะ
เช่น เราควรที่ปิดให้สนิทอย่าให้อากาศเข้าอย่าให้อากาศเข้าหรือว่าก็คือถ้าเก็บไม่นานนะคะก็คือแค่ปิดถุงให้สนิท
อ๋อ อ๋อ อืมแค่ปิดถุงให้สนิทอ๋อ
ค่ะแต่อันนี้ถุงเล็กๆแป๊บเดียวน่าจะหมดแต่ถ้าถุงใหญ่ๆเราก็ควรที่จะแบ่งออกมารับประทาน
อ๋อ แบ่งออกมาอ่า
นะคะเพราะว่าไขมันสูงเจอออกซิเจนเหม็นหืนเกิดขึ้นแน่นอน
เออ อืม อ๋อ ใช่
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราทานไม่หมดเราพับถุงให้สนิทนี่เอาเข้าตู้เย็นหรือว่าไว้ในอุณหภูมิปกติได้
ตู้เย็นได้ถ้านานๆแต่ถ้าไม่กี่วันก็ข้างนอกได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมว่าอย่าให้ความชื้น
อ๋ออ่า อืมข้างนอกได้ อ่า ชื้นมันเข้าไปอืม
เข้าค่ะเดี๋ยวพอเชื้อเจริญเติบโตโดยเฉพาะเชื้อรา
อืม อืม
อาการท้องเสียมาแน่
อย่าเอาไว้ในที่ชื้นแล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะของแห้งกัดความชื้น
เก็บที่เย็นอ่า เนี่ยถ้าคนไม่รู้นี่เขาก็ไม่รู้นะก็รัดรัดปากก็จะเอาวางไว้ใช่ไหม
ของแห้งจะดูดความชื้นได้เร็ว วางไว้นะคะ
แล้วอยากกินก็หยิบมากินได้อีกอะไรแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
อืม
คราวนี้มันมีการทำแห้งอีกแบบนะคะอันนี้แบบ สมัยก่อนบ้านเรากล้วยตาก
อืมอ่า
พอวางห้างดังๆหน่อยราคาสูงขึ้นเลย
เออใช่เพราะทำกล่องอย่างดี
ทำมาซะสวยแต่มันก็คือกล้วยตากบ้านเรา
อืม
กล้วยตากค่ะ
โอ้ มีบรรจุเป็นแพ็คแพ็คอีกโอ้โห
ค่ะแล้วแถมแพ็คแบบสุญญากาศอีก
เออ
เนี่ยค่ะสาเหตุที่มันก็คือกล้วยตากบ้านเราธรรมดาแต่เขาทำเป็นชิ้นเดี่ยวๆเวลาทานเราเอาออกมาชิ้นเดี่ยวๆ
เออ อ่าชิ้นเดียว
ไม่ต้องเกิดปัญหาเรื่องการเก็บรักษา
อ่า การเก็บรักษาอืม
ค่ะก็ทิ้งได้เลยหรือว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่ว่าของที่ขายแบบเป็นถุงใหญ่ๆจะไม่ดีนะคะก็ดีเหมือนกันเพราะว่าการตากแห้งเนี่ยก็เป็นการยืดอายุการเก็บรักษาแบบหนึ่งเหมือนกัน
อ่า อืม ดี อ่าแต่การเก็บรักษานี่แหละมันยากกว่าใช่ไหม่
ใช ใช่การเก็บรักษายากกว่า
ถ้าอย่างนี้เราก็เก็บรักษาง่ายถึงแพงหน่อยแล้วก็ไม่ต้องสูญเสียไม่ต้องทิ้งส่วนที่เหลือไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะการตากแห้งก็เป็นการยืดอายุการเก็บรักษาอีกแบบหนึ่งเป็นการไล่น้ำออกไล่น้ำออกก็จะทำให้เชื้อจุลินทรีย์เติบโตได้ช้า
อ่า อ๋อ อ่า
ด้วยค่ะแต่คราวนี้เวลาเราตากกล้วยปัญหาของเราคือมันสีคล้ำ
อืมใช่
เนาะมันสีคล้ำก็คล้ายๆกันค่ะมันก็เกิดเนื่องมาจากการเกิดสีน้ำตาลมันเป็นธรรมชาติของอาหาร
อืมใช่ค่ะอาหารใช่
นะคะ
อ่า
การเกิดธรรมชาติของอาหาร
อืม
วันนี้เปรี้ยวได้ผลิตภัณฑ์จากห้องเรียนวัยเกษียณมา
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์หนึ่ง
อ่า อันนี้เป็น
น่ารับประทานแม่
หมูแดดเดียวนี่นะ
หมูแดดเดียว
อ๋อ
หมูแดดเดียว
อ้าวแพ็คก็สวยงามเลย
ทั้ง ใช่
ตลาดเห็นเขาขายกองกองไว้อยู่
ไม่สวยใช่ไหมคะ
อ่าใช่
อันนี้พอเรามาทำอย่างนี้แล้ว
โอ้
มันรู้สึก
น่าทานมากเลย
ปลอดภัยรู้สึกว่าเหมือนแมลงไม่ต้องมาตอมไม่ต้องมาอะไรใช่ไหมคะ
อืม อ่าตอมอ่าใช่
ทั้งที่หมูแดดเดียวก็แห้งแล้ว
อ่า
เราก็ยังสูญญากาศเพิ่ม
ต้องสูญญากาศเพิ่มอ่าเพื่อที่จะเก็บรักษาไว้ได้นานขึ้น
ค่ะใช่เหมือนกันค่ะเพราะว่ามันแห้งยังไงมันก็ไม่ได้แห้งสนิทจนไม่มีน้ำไม่มีน้ำมันก็ยัง
อ๋อ อืม อ่าใช่มันนี่ยัง เนื้อสัตว์นี่แห้งยากถ้าเราเกิดแห้งมากเกินไปก็จะแข็งเป็นเหมือนกระดาษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เวลาทอดก็กระดาษเลยไม่นุ่มใช่ไหมคะ
อ่า กระดาษเลย อ่า
คราวนี้ก็เลยต้องแห้งระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งค่ะ
คราวนี้พอเราจะยืดอายุเราก็ควรที่จะถ้าใครจะทำขาย
ก็ อืม
สุญญากาศไปเลยไม่งั้นถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆปุ๊บกลายเป็นหมูหมัก
ใช่อ่า หมูหมักอ่าใช่
เนาะออกเปรี้ยวซะ
อ่า ออกเปรี้ยวอ่า
กลายเป็นหมูหมักเป็นญาติกระแหนมเลย
อ่า อ่าใช่
ใช่ไหมคะ